สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Channel My Cooking Family ครับ ในวันนี้นะครับเรามีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย แนะนำใครชอบกินแตงโมดูไว้นะ สีขาวที่ติดเปลือกจะทำให้ร่างกายเปลี่ยนไป แตงโมเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ยันเปลือกจริงๆ เพราะนอกจากเนื้อสีแดงของแตงโมจะอร่อยและดีต่อสุขภาพแล้ว เปลือกอ่อนหรือเนื้อส่วนสีขาวที่ติดกับเปลือกก็ยังให้ประโยชน์ดีๆอีกเพียบ จากกรดอะมิโนซิทรูลีนที่มีคุณประโยชน์มากมาย ซึ่งพบในเนื้อสีขาวมากกว่าสีแดงซะอีก อย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าคนส่วนมากไม่ค่อยรู้จักประโยชน์ของเปลือกแตงโมกันสักเท่าไหร่ ผ่าแตงโมทีไรก็ทานเฉพาะแต่เนื้อสีแดงๆ จนพลาดสารตัวนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ฉะนั้นวันนี้เราจึงนำประโยชน์เด็ดๆของเนื้อสีขาวตรงเปลือกแตงโมมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ รับรองว่าถ้ารู้แล้วต้องอยากทานเนื้อส่วนนี้จนโยนทิ้งไม่ลงกันเลยทีเดียวครับ หนึ่ง แคลอรี่ต่ำช่วยควบคุมน้ำหนัก เนื้อสีขาวตรงเปลือกแตงโมขนาดประมาณลูกเต๋าหนึ่งนิ้ว มีพลังงานเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด แคลอรี่เท่านั้น แถมส่วนนี้ยังมีไฟเบอร์สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าการทานไฟเบอร์จะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มไวและอิ่มนาน รวมถึงช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นอีกด้วย ดังนั้นการทานแตงโมติดเนื้อสีขาวๆเข้าไปด้วย ก็จะช่วยให้เราควบคุมน้ำหนักได้ในทางอ้อม เพราะไม่ต้องหิวบ่อยๆ จนเผลอหยิบขนมไม่มีประโยชน์มาทาน สอง ฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย มีงานวิจัยจากประเทศสเปนพบว่าน้ำแตงโมมีกรดอะมิโนแอลซิทรูลีน ซึ่งมีส่วนช่วยลดระยะเวลาการซ่อมแซมและฟื้นคืนของกล้ามเนื้อ เพราะกรดชนิดนี้จะเข้าไปกำจัดกรดแลคติกส่วนเกินที่ทำให้ปวดล้ากล้ามเนื้อออกไป ดังนั้นจึงแนะนำให้ดื่มน้ำแตงโมหลังออกกำลังกาย แต่ประโยชน์ข้อนี้ก็หาได้ในเนื้อสีขาวๆที่ติดอยู่ตรงเปลือกแตงโมด้วยเช่นกันครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเนื้อสีขาวของแตงโมมีกรดอะมิโนชนิดนี้มากกว่าเนื้อส่วนสีแดงซะอีก ดังนั้นหากใครออกกำลังกายเสร็จแล้ว อยากหาอาหารที่ซ่อมแซมและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ลดอาการเจ็บปวดให้หายเร็วขึ้น ก็ทานแตงโมแบบติดเนื้อขาวๆไปด้วยนะครับ สาม ออกฤทธิ์คล้ายไวอากรา แตงโมถูกเรียกว่าเป็นไวอากราธรรมชาติ ได้ยินแบบนี้เชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนคงยิ้มกับประโยชน์ในข้อนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เราบอกว่าออกฤทธิ์คล้ายไวอากรานั้น หมายถึงช่วยขยายหลอดเลือด และกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้นครับ เนื่องจากในเนื้อสีขาวของแตงโม มีกรดอะมิโนซิทรูลีน ที่สามารถทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ในร่างกาย จนเกิดกรดอะมิโนอาร์จินีนขึ้นมา ซึ่งเป็นกรดที่ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว และทำให้ระบบหมุนเวียนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งมีฤทธิ์คล้ายคลึงกับยาไวอากรานั่นเองครับ สี่ ช่วยให้ระบบปัสสาวะทำงานได้ดีขึ้นทั้งเนื้อสีแดงและเนื้อส่วนสีขาวติดเปลือกแตงโมล้วนมีน้ำประกอบอยู่ในปริมาณมากดังนั้นเมื่อทานเนื้อแตงโมเข้าไปก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะออกมาได้ดีทำให้กระเพาะปัสสาวะของเราสะอาดไม่มีของเสียตกค้างอยู่ภายในจึงห่างไกลจากโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ด้วยครับและยังส่งผลดีต่อไปถึงไตซึ่งทำงานเชื่อมโยงกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบอีกต่างหากครับ ห้า ลดความดันโลหิตเนื่องจากเนื้อสีขาวติดเปลือกแตงโมมีฤทธิ์ขับปัสสาวะการที่เราทานเนื้อส่วนนี้ของแตงโมเป็นประจำจึงช่วยกำจัดน้ำส่วนเกินในกระแสเลือดออกไปส่งผลให้อาการบวมน้ำและความดันโลหิตลดลงได้ขณะเดียวกันกรดแอลซิทรูลีนที่มีอยู่ในแตงโมและทำให้เกิดกรดอาร์จินินได้นั้นยังเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์ขึ้นมาช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้นจึงช่วยควบคุมและลดความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติแถมยังลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้อีกด้วยครับ หก มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ กรดซิทรูลีนของแตงโมเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันดังนั้นเวลาทานแตงโมก็อย่าลืมทานตรงเนื้อสีขาวๆที่มีกรดชนิดนี้อยู่เป็นจำนวนมากด้วยนะครับเพื่อให้กรดซิทรูลีนช่วยป้องกันการถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะครับนอกจากเนื้อสีแดงจะมีประโยชน์แล้วเนื้อส่วนสีขาวที่ติดกับเปลือกแตงโมก็ยังให้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างเลยนะครับดังนั้นใครที่ชอบทานแตงโมแค่ตรงเนื้อส่วนสีแดงคราวหน้าคงต้องหั่นเนื้อสีขาวติดไปด้วยแล้วล่ะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ต้องล้างแตงโมให้สะอาดก่อนรับประทานกันนะครับเพราะแตงโมเป็นผลไม้ที่ชาวสวนชอบฉีดยาฆ่าแมลงหากไม่ล้างให้สะอาดแล้วนำมาทานสารตกค้างในแตงโมอาจเข้าไปสะสมในร่างกายจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้เหมือนกันนะครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหกประโยชน์ของเปลือกแตงโมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ